อย่าลืมกด Subscribe มาดามฮกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะในฮ่องกง ไปที่สวน ลิ้นจี่นะคะ จริงๆก็ไม่ได้มีลิ้นจี่อะไรหรอกค่ะสวนนี้ แต่ว่าเป็นสวนที่ คนฮ่องกงเรียกว่าลิ้นจี่ Park นะคะ อยู่สถานีมุยฟู Station ค่ะ ทางออก Exit D นะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้นะคะก็จะได้บรรยากาศที่ค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็เป็นสวนที่สะอาดตานะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะก็เป็นโซนที่เป็น signature ของสวนนี้เลยนะคะ ก็จะได้บรรยากาศแบบสไตล์จีนนะคะโบราณ โดยปกติแล้วนะคะ คนฮ่องกงก็จะออกมาออกกำลังกายกันตอนเช้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนผู้สูงวัยนะคะที่ เกษียณแล้วนะคะ